แบบนี้ใบกวนใหม่ ตัวนี้จะเป็นใบกวนตีขึ้นตีลงนะคะสิบนาทีก็เสร็จแล้วค่ะหนังไก่ทอด ไม่ต้องใช้คนกวนนะคะกวนได้อัตโนมัติเลยแต่ถ้าไม่ใช้คนกวนมันจะดีขนาดไหนนะคะลดแรงงานคนได้ด้วยสบายไหมเวลาอยู่ใกล้เตาค่ะไอความร้อนไม่ร้อนมากนะคะเพราะว่าตัวนี้กระทะเป็นสแตนเลสนะคะดูสิคะจับได้ไม่ร้อนไม่ร้อนเห็นไหมคะจับได้เลยข้อดีคือลูกค้าบอกว่าใช้กระทะธรรมดาเนี่ย มันจะค่อนข้างร้อนมากเนื่องจาก ไม่เก็บความร้อนนะคะแต่ตัวนี้มันสามารถเก็บความร้อนได้ดีเลยเวลาเรายืนใกล้ก็ไม่ร้อนนะคะไอร้อนออกน้อยมาก ก็บอกว่าโอเคเลยชอบตรงนี้แหละดูสิคะ ไม่ต้องใช้คนกวนแล้วนะคะ อัตโนมัติเลยนะคะที่นี่ลูกค้าใช้เยอะมากที่นี่ก็คือภาคอีสานก็คือทอดหนังไก่ทำขนมมีหลากหลายมากเดี๋ยวเราจะไปจังหวัดอื่นต่อนะคะสนใจยังไงก็ติดต่อ แพรวได้เลยนะคะขายกระทะอุตสาหกรรมศูนย์ แปด สี่ หก สาม หก เก้า เก้า ห้า ห้านะคะ นี่ เห็นไหมหนังไก่สวยขนาดนี้ก็ใช้กระทะของเรา